6 อาการผิดปกติหลังคลอดที่ต้องมาพบแพทย์ทันที มีอะไรบ้างติดตามป้าปอมาเลยค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับป้าปออีกครั้งนะคะ ในช่อง YouTube ป้าปอจ้อเรื่องสุขภาพค่ะสำหรับวันนี้ป้าปอก็จะมาแจ้งว่าคุณแม่หลังคลอดนะคะ ถ้ามีอาการผิดปกติ 6 อย่างนี้นะคะ จะต้องรีบมาพบแพทย์เลยค่ะ อันที่1เลยก็คือ คุณแม่ตกเลือดหลังคลอดนะคะ มีเลือดออกเป็นลิ่มๆเป็นก้อนๆเลย อันนี้เป็นความผิดปกติจะต้องรีบมาพบแพทย์ด่วนนะคะ ถ้าเลือดออกมากเกิน 500 ซีซี คุณแม่ก็จะเริ่มช็อกแล้วนะคะ อันที่2เลยก็คือถ้าคุณแม่มีไข้ตัวร้อนติดต่อกัน 2 วันค่ะ ต้องรีบมาเลยนะคะ แสดงว่ามีการติดเชื้อแล้วค่ะ อันที่3ก็คือน้ำคาวปลามีสีขุ่นข้น มีกลิ่นเหม็น หรือน้ำคาวปลาออกเป็นสีแดงสดนานเกิน 2 สัปดาห์ อันนี้ผิดปกติแล้วนะคะ ปกติน้ำคาวปลาจะต้อง เป็นสีแดง แล้วก็เป็นสีจางลงจางลงเรื่อยๆ จนเป็นสีน้ำล้างเนื้อจนเป็นสีจืดๆจางๆจนหายไปนะคะ มันจะต้องค่อยๆหมดไปภายใน 1 เดือนนะคะ อย่างช้าสุดก็เดือนครึ่งนะคะ อันที่4ก็คือถ้ามีอาการปัสสาวะกระปิบกระป้อย ปัสสาวะไม่ออก หรือปัสสาวะแสบขัด อันนี้ก็ต้องรีบมาพบแพทย์นะคะ อาจจะมีการติดเชื้อในทางเดินปัสสาวะ หรือมีความผิดปกติอื่นๆได้นะคะ อันที่5ก็คือแผลแยก ปวดบวมแดงบริเวณแผลที่เย็บนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแผลผ่าตัดทางหน้าท้อง หรือแผลเย็บทางช่องคลอด ถ้ามีอาการแบบนี้ก็ต้องรีบมาพบแพทย์นะคะ อันที่6นะคะ ก็คือคุณแม่มีหัวนมแตก มีเต้านมอักเสบ หรือหัวนมอักเสบ แบบนี้ก็ต้องรีบมาพบแพทย์นะคะ เพราะว่าถ้าขืนให้กินไปคุณแม่ต้องเจ็บปวดทรมาน แล้วลูกก็จะไม่ได้กินนมเต็มอิ่ม คุณแม่ก็ไม่สุขสบาย แล้วก็ไม่อยากจะเลี้ยงลูก อันนี้ไม่ดีนะคะ ต้องรีบมาพบแพทย์เลยนะคะ แพทย์ช่วยได้ค่ะสำหรับวันนี้ป้าปอก็เอาความผิดปกติหลังคลอดที่คุณแม่ต้องรีบมาหาหมอในทันทีเลยนะคะ สำหรับความผิดปกติอื่นมีไหมก็มีเหมือนกันนะคะ คุณแม่สามารถที่จะปรึกษาคุณหมอได้เป็นเรื่องๆไปเลยนะคะ แต่อาการผิดปกติที่ด่วนๆก็เท่าที่ป้าปอว่ามานี้นะคะ ถ้าเห็นว่าคลิปของป้าปอดีมีประโยชน์ก็อย่าลืมกดแชร์ให้เพื่อนได้ดูนะคะ กดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยค่ะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ